ซองกะสิมารีวิวสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะที่สร้างห้องแห่งนี้ขึ้นมาว่าหมดเท่าใดก็มีมะขามเทศพี่น้องผู้ใดเคยกินมะขามเทศพี่น้องนี่อันนี้เขาเอิ้นมะขามเฉลี่ยรวมเบิดเลยรวมทั้งค่าสร้างเรียบร้อย ช่วงนี้เฉพาะช่วงปีสองพันยี่สิบสามที่ว่าเครื่องมันขึ้นราคาเนาะสาวห้องก็ก่อสร้างไปทุกอย่างรวมทั้งค่าสร้างค่าอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเนาะตกอยู่ประมาณ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้กะ สาวห้องก็พามาหัวมาสวนคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้สาวห้องสิพามารีวิวเรือนหอที่สร้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่สร้างคักสร้างแน่เนาะเฮาก็เฮ็ดการใส่ประตูใส่ปล่องเอี่ยมให้คักแน่แหละแล้วก็พร้อมที่จะเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องซองก็สิมารีวิวสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะที่สร้างห้องแห่งนี้ขึ้นมาว่าหมดเท่าใด อ่ะสาวห้องกะ ขอนั่งจักบาทเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีมะขามเทศพี่น้องผู้ใดเคยกินมะขามเทศพี่น้องนี่อันนี้เขาเอิ้นมะขามเทศเนาะ ผู้ใดเคยกินในคอมเมนต์มาเนาะสาวห้องนี่มักมักมักด้นนานแฮงแล้วบ่ได้กินมะขามเทศนี่นะ มื้อนั้นไปเที่ยวปีกายนี่ ไปเที่ยวอยู่อ่าปากแซง ก็ได้ซื้อมา แต่ว่าเที่ยวนี้มันมีอยู่ในกกของ น้องเขย ของลูกน้าสาวเพิ่นเก็บมาให้กิน ขี่กายเรือนป้าเลยพี่น้องเห็นละกองอยู่หน้าโต๊ะโอ้ยคือมะขามเทศนี่ของโปรดของแซ่บ ก็เลยว่าแวะขอมากิน ได้สาม สามสี่หมากพี่น้องอืมเนื้อเพิ่นเป็นแนวนี้ อืม ของมักพี่น้อง อืม หมากไม้ธรรมชาติ หาซื้อบ่มีเด้ มาเข้ามาเบิ่งห้องเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับห้องก็สิประมาณนี้เนาะ แค่แดง นี่โอเคสำหรับห้องก็จะบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาเนาะ เป็นห้องสี่คูณสามพี่น้อง แล้วก็ติดกระเบื้องกันเปื้อนพร้อมเนาะแต่ยังบ่ทันได้ทาสีพี่น้องเอ้ย อันนี้นะความจริงแล้วนะมื้อนั้นมามาถามช่างอยู่มื้อที่ว่าช่างทาสีหั้นเนาะว่าสีทางในเนี่ยเพิ่นคิดไล่คักแน่เนาะว่ามันจะหมดประมาณเท่าใดแล้วสาวห้องก็ออกไปซื้อมาเนาะ สีกระปุกหนึ่งประมาณห้าโลสีนั่นน่ะบัดนี้ซื้อมาช่างเขาจะว่าเออพอทา แต่พอของช่างความหมายของช่างว่าพอนะพี่น้อง พอแต่ภายนอกมื้อก่อนน่ะมีสีพี่น้องเอ้ยช่างเขาจะทาแบบ สีเขาทามันเหนียวเขาทาแบบ สิว่าจั่งใด ทาละเอียดว่าซั่นซะก็เลยมันพอแต่ทางนอกเนาะทางในมันเลยบ่พอ สาวห้องก็เลยว่าเออคันบ่พอเทิงในก็บ่ทาก็ได้เนาะนี่เด้เป็นน้ำสีของเราพี่น้อง ตัวนี้เป็นสีทาประตูเนาะใส่สีของไอ้ อิหยังเกาะ เอ ที เอ็ม เนาะแล้วก็ตัวนี้ สีทาภายนอกสีขาว ก็ตัวนี้เป็นสีสีทางหลังนี่แม่นสีทาภายนอกคือกันพี่น้อง ตัวนี้แม่นสีนี่ซึ่งแบบว่าเจ้าของคิดว่าย้านมันบ่พอหั้นนะก็เลยว่าเออเบื้องเบื้องนอกหั้นนะให้ทาสี ขาวแต่ว่าเบื้องหลังนี่ เบื้องหลังทาสีอื่นก็ได้เนาะเพื่อแบบว่าย้านมันบ่พอหั้นนะก็เลยว่าเอาสีตรงกระปุกใหญ่ๆหั้นมาทาอยู่นี่เนาะ ด้วยความที่ย้านว่าบ่พอเออสุดท้ายก็บ่พออีหลี ออกมาสร้างว่าสีบ่พออีกแล้วเจ้าของเลยว่าโอ๊ยก็อย่าคันว่าบ่พอก็บ่ทาซะเพราะว่าเที่ยวออกไปซื้อแต่สีหั้นเนาะมื้อนั้นเที่ยวไปซื้อสีพอดีสามลบ ก็เลยว่าเออบ่พอก็บ่ทาบ่เป็นหยังขี้คร้านพี่น้อง ก็เลยสิได้ประมาณนี้เนาะแต่ก็เป็นสไตล์ loft เนาะอีกได้อีกแบบหนึ่งอารมณ์หนึ่งก็คือ มันจะเป็นแบบ เป็นสไตล์ loft หั้นนะแบบอ้าเขาอธิบายจั่งใดคอมเมนต์ให้สาวห้องแหน่เด้อ อันนี้แม่นห้องสมิวกับสแปงเพิ่นนอนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนอนนำกันเพิ่นแยกของเพิ่นได้นี่เป็นของของสแปงสมิวเออสาวห้องไปให้ปั่นกระตาของเขาเจ้าอยู่ตลาดเนาะอยู่ตลาดเขาเจ้าขายหมากไม้หมากเกี้ยงหยังเด้พี่น้องแล้วเขาจะมีกระตาจั่งซี้แต่สาวห้องว่าเออไปปั่นเขาซะแล้วเขาก็บ่ได้เอาเงินดอกหรือว่าเอาอันละพันกีบนี่แหละเนาะค่ากระตา อันนี้เป็นของน้องแป้งเฮาน้องแป้งหอมเฮาก็ไว้เครื่อง เออโหเพิ่นยังสิมีแผนซื้อหลายอย่างมาใส่อีกอยู่พี่น้องเพิ่นยังอยากได้แว่นแยงอีกเนาะสแปงเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละ
อันนี้ก็ซ้ำว่าเป็นบรรยากาศเฮือนสวนเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เพิ่นมานอนก็มีห้องน้ำห้องน้ำก็หาก็ก่อใหม่หลายคนที่ติดตามสาวห้องก็สิเห็นเนาะว่าห้องน้ำนี่กำลังก่อสร้างได้ประมาณสองปี เพราะว่าห้องน้ำก่อสร้างช่วงดองอ้ายของสาวห้องเนาะบางปีกายสองช่วงท้ายปีสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ห้องนี้ก็สร้างท้ายปีสองพันยี่สิบสามอืม ก็สิถือว่าสร้างใหม่เบิดเลยเนาะแถมบรรยากาศในหัวในสวนร่มรื่นกับกกหมากม่วงพี่น้อง และสำหรับค่าก่อสร้างเนาะสาวห้องจดเฉลี่ยรวมเบิดเลยรวมทั้งค่าสร้างเรียบร้อย ช่วงนี้เฉพาะช่วงปีสองพันยี่สิบสามที่ว่าเครื่องมันขึ้นราคาเนาะสาวห้องก็ก่อสร้างไปทุกอย่างรวมทั้งค่าสร้างค่าอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเนาะตกอยู่ประมาณสามสิบสองล้านพี่น้อง สามสิบสองล้านก็ถืออยู่ประมาณห้าหมื่นบาทถ้าไล่เงินปัจจุบันนี้เนาะเรทหกแสนสี่สิบพัน ก็สิถืออยู่ห้าหมื่นพี่น้องประมาณนั้นแหละเนาะรวมถึงหลังคารวมถึงประตูหยังแต่ว่าประตูน่ะมันมันไปซื้อเนาะมันถือประตูที่เขาเฮ็ดใหม่มันมันยืงพี่น้องได้กบออกกบแท้กบว่าประตูสุดท้ายมันก็บ่อยากแก่ปานใดบ่อยากสวยงามว่าซั่นซะก็สิบรรยากาศก็ ร่มรื่นแล้วก็งานสร้างนี่เพิ่นก็เฮ็ดละเอียดพี่น้อง เพิ่นก็ละเอียดอยู่ ทุกอย่างเพิ่นละเอียดเบิด แต่ว่าเสียดายแต่สีเฮาหั้นแหละบ่พอเนาะบ่เป็นหยังค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปถ้าว่าอนาคตอยากทาสีก็จึงไปซื้อแล้วให้สองสาวเพิ่นทากันเอง ถ้าโฮมเงินได้อีกก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
และสำหรับอยู่หลังนี่นะพี่น้องสองห้องหันมีแผนอยากเลี้ยงไก่พี่น้องอยากเลี้ยงไก่ไอ้ไก่พันธุ์ไข่หั้นนะพี่น้องไก่ที่มันแบบเราสามารถเก็บไข่เพิ่นมากินได้หั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้หั้นในคอกไก่อีพ่อนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคอกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คอกใหญ่นี่จะมีไก่ตีเพิ่นแล้วแหละเนาะแต่มันมีคอกหนึ่งพี่น้องคอกนี่นี่จะมีคอกนี่เนาะสองคูณสองอ้าวไก่ตายอีกแล้วไก่อีพ่อตายพี่น้องเฮ้ยไก่ซะมามาตายอยู่นี่ได้ว้าวเซอร์ไพรส์ละไงไปบอกอีแม่ก่อนดอกเนาะมันมีของนี่สองคิดว่าจะเลี้ยงอ่าไก่พันธุ์ไข่ใส่แจ้นี้พี่น้องคิดว่าสิเลี้ยงได้หรือบ่พี่น้องลองคอมเมนต์บอกสาวห้องเนาะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ชาวลาวเนาะผู้ใดที่ติดตามสาวห้องอยู่ที่เพิ่นจำหน่ายหรือว่าหูบ่อนขายไก่พันธุ์ไข่ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อว่าอยู่ไสขายไก่พันธุ์ไข่แน่เนาะก็คอมเมนต์บอกสาวห้องแน่เออปีนี้มาก็สิมีหมากอันนี้อีกพี่น้องนี่หลายแท้ๆดิหมักม่อนพี่น้องหมักม่อนตัวนี้เป็นหมักม่อนใบเนาะจะบ่แม่นหมักม่อนหมากแต่ว่าใบก็หลายเออหมากก็หลายๆนี่เห็นบ่ตัวนี้เขาเก็บเก็บใบมากินเนาะแบบว่าเขาเอามาเฮ็ดซ่าแต่ว่าหมากหลายแท้ๆพุ่นน่ะอู้มาเด้อพี่น้องเด้อหลายแท้หลายว่าเนาะแล้วใบขี้หูดก็มีก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสรุปมาค่าใช้จ่ายก็ถือว่าหมดสิว่าน้อยก็ว่าน้อยสิว่าหลายก็ว่าหลายเนาะถ้าเทียบใส่ค่าเงินตีเป็นเงินบาทก็ถือว่าเบิดส่ำกันกับห้องน้ำแต่ถ้าว่าตีเป็นเงินกีบเนาะมันก็สามสิบปลายล้านมันก็ถึงสมัยตะกี้ถ้าเราเทียบใส่มันก็แสนกว่าบาทเด้ก็ถือว่าเบิดหลายพอสมควรเนาะอ่ะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องถือถ้าว่าถ้ามีความคิดเห็นว่าหมดน้อยหรือว่าหมดหลายก็อย่าลืมคอมเมนต์มาลมกันหลินเนาะสำหรับมื้อนี้สองห้องต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายขอตัวไปบอกอีแม่ก่อนว่าไก่เพิ่นตายอยู่หลังหั่น